ยินดีต้อนรับสู่ ช่องนิยายเสียงทิพย์ทิวาโนเวล
ในวันที่รุ้งทอแสง บทประพันธ์ ทิพย์ทิวา บทที่ 4 ผมไม่มีพี่น้อง รองประธานคีรีธาราจอดรถสปอร์ตสีน้ำเงินไว้ที่หน้าอาคารสำนักงานของคีรีธาราเดอเขาใหญ่ ก่อนจะถอนหายใจเฮือกใหญ่ สายตายังหลีปลือด้วยนอนหลับไม่เต็มตื่น เพราะเกิดเหตุให้ลุ้นระทึกกลางดึก แถมยังต้องทนนอนร้อนเหงื่อตกมาตลอดทั้งคืน เนื่องจากผนังห้องโดนไฟไหม้พังยับไปเป็นแถบ พอเปิดเครื่องปรับอากาศ ความเย็นก็กระจายออกไปข้างนอกจนหมด จนเขาต้องเปิดหน้าต่างนอน แต่สุดท้ายก็ต้องปิดหน้าต่างมานั่งตบยุง ที่เข้ามามารุมมาตุ้มจนนอนไม่หลับ มือหนาลูบลงบนแก้มเนียนใสราวกับสตรีของตน ก่อนที่จะดึงกระจกหน้ารถลงมาส่องใบหน้าของตัวเอง ซึ่งตอนนี้มีตุ่มแดงๆ ที่โดนยุงกัด 2-3 ตุ่มอยู่บนใบหน้า คิดแล้วก็ยิ่งโมโห เพราะผิวหน้าของเขาบอบบางมาก คงอีกหลายวันกว่าจะหายดี หรือไม่เขาคงต้องแจ้งไปหาหมอประจำตัวอีกเป็นแน่ ถ้าหากมันยังไม่หายภายใน 2-3 วันนี้ ร่างสูงใหญ่ในชุดสูทก้าวลงมาจากรถ และยืดตัวตรงอย่างสง่าผ่าเผย สลัดภาพชายหนุ่มตกอับของเมื่อคืนที่ผ่านมาทิ้งไป ก่อนจะเดินทำหน้านิ่งอย่างที่เคยเป็นไปยังตัวอาคาร ด้วยบุคลิกโดดเด่น ที่ทำให้คนในปกครองยำเกรงนี่เอง ที่ทำให้ใครๆก็ให้ความนับถือเขาไม่น้อยกว่าที่ให้ความนับถือประธานใหญ่แห่งคีรีธารา เขาเดินตัวตรงผ่านบรรดานักท่องเที่ยวและพนักงานเข้ามายังลิฟต์ ซึ่งสำนักงานของคีรีธาราอยู่ในตัวอาคารแบบโรงแรม เป็นอาคารที่สูงกว่าอาคารอื่นๆ แต่เพื่อไม่ให้เป็นการบดบังทัศนียภาพอันสวยงามของรีสอร์ทจนมากเกินไป ที่นี่จึงสร้างที่พักแบบบ้านเดี่ยว บ้างก็เป็นอาคารแบบ2ชั้น ถึง4ชั้น ซึ่งอยู่รายรอบ เขาถอนใจอย่างโล่งอก เมื่อเห็นว่าเดินผ่านมาถึงประตูห้องได้ โดยที่ไม่มีใครสนใจตุ่มแดงๆบนใบหน้า ซึ่งหน้าห้องเป็นบานประตูไม้ ติดป้ายชื่อของเขา พร้อมกับตำแหน่งด้วยตัวอักษรภาษาอังกฤษสีทองว่า Vice President เขาเหลือบมองไปยังโต๊ะของเลขานุการ ซึ่งเจ้าของโต๊ะไม่อยู่ จึงเปิดประตูห้องทำงานเข้าไปอย่างเคยชิน แต่ภาพที่เห็นทำให้เขาแทบล้มทั้งยืน เมื่อเข้าไปแล้ว ทุกอย่างในห้องเปลี่ยนแปลงไปหมด ห้องของเขาถูกตกแต่งใหม่อย่างสวยงาม และเป็นที่ถูกใจอย่างมาก ถ้าไม่มีโต๊ะตัวนั้นที่เพิ่มขึ้นมา แล้วมีเพียงพาร์ติชันเตี้ยๆกั้นอยู่ด้านข้าง และคนที่นั่งอยู่ที่โต๊ะนั่น พร้อมกับป้ายบอกตำแหน่งผู้ช่วยรองประธานสีเงินติดอยู่ เขาถอยกรูดไปดูประตูห้อง ชื่อที่ติดไว้มันก็เป็นชื่อของเขาอย่างแน่นอน ก่อนจะเดินตัวตรงไปยังโต๊ะของตัวเอง วางแฟ้มเอกสารที่ถือมาไว้บนโต๊ะเสียงดังอย่างหงุดหงิด จนคนที่นั่งตัวลีบอยู่สะดุ้งเฮือก เขาหันไปมองหญิงสาวที่กำลังลุกขึ้นยืน ร่างของเธอบอบบาง เครื่องหน้าเรียวหวาน ส่วนประกอบบนใบหน้าของเธอเหมาะเจาะงดงาม ผมสีน้ำตาลเข้ม ถักเปียล้อมกรอบใบหน้าเอาไว้อย่างสวยงาม แล้วรวบเส้นผมส่วนที่เหลือยกสูงเป็นหางม้า ดูเรียบร้อยและอ่อนหวาน เธออยู่ในชุดเดรสสั้นเรียบเก๋สีเทาอ่อน ที่เสริมบุคลิกให้ดูโดดเด่น อย่างที่เขารู้สึกได้ หญิงสาวสูดลมหายใจเข้าลึก ก่อนจะเดินไปยังโต๊ะของคนที่เป็นเจ้านายของตัวเอง สวัสดีค่ะ พี่ชานนท์ หญิงสาวยกมือไหว้อย่างอ่อนน้อม คนตัวใหญ่เงยหน้าขึ้นมาจ้องนิ่งอยู่ที่คนตรงหน้า ในเมื่อถอยไม่ได้ เขาก็ต้องลุยไปข้างหน้า พี่ชานนท์คือถ้อยคำแสลงหูที่เขาไม่อยากได้ยินจากปากของเธออีกต่อไป ผมไม่มีพี่น้อง คุณคงรู้นะว่าเพราะอะไร น้ำเสียงเข้มขุ่นที่เอ่ยออกมา มันออกมาจากหัวใจของคนที่สูญเสียทั้งพ่อ แม่ และน้อง ซึ่งยังอยู่ในท้องแม่ของเขา น้องที่เขาเพิ่งจะรู้ว่าเป็นน้องสาว หลังจากที่แม่ของเขาไปอัลตราซาวด์ได้เพียง2 วัน เขายังจำความดีใจของเขาในวันนั้นได้ดี วันที่ลูกคนเดียวในอายุ 18 ปีอย่างเขาจะได้มีน้อง ซึ่งแม่ของเขาบอกว่าน้องเป็นลูกหลง พ่อกับแม่ของเขาพยายามมานานแล้วที่จะมีน้องอย่างที่เขารบเร้า แต่สุดท้าย พ่อแม่และน้องของเขาก็จากไปพร้อมกัน เพราะแผนชั่วร้ายเห็นแก่ตัวของผู้ชายที่เป็นบิดาของผู้หญิงที่ยืนอยู่ตรงหน้า มันไม่ง่ายเลยที่จะทำให้เขาทำใจยอมรับได้ หญิงสาวกระอึกกระอัก เขาจ้องหน้าเธอนิ่ง ด้วยดวงตาที่ไร้ซึ่งความเป็นมิตรอย่างสิ้นเชิง ค่ะ คุณชานนท์ น้อง ดิฉันอยากทราบว่าจะให้ดิฉันรับผิดชอบหน้าที่อะไรบ้างคะ หญิงสาวเอ่ยปากออกไปอย่างยากลำบาก และพี่ชายของคุณ เขาบอกคุณว่าต้องทำหน้าที่อะไรบ้างล่ะ คุณทอรุ้ง น้ำเสียงห่างเหินถามกลับมา พี่วริศบอกว่าให้น้อง ให้ดิฉันรับคำสั่งคุณโดยตรงค่ะ งั้นไปชงกาแฟให้ผมแก้วหนึ่ง หวังว่าผู้บริหารที่จบการบริหารโรงแรมจากคอร์เนล จะไม่รังเกียจที่จะทำหน้าที่นี้ เขายิ้มเย้อมุมปาก พลางกล่าวถึงมหาวิทยาลัยด้านการโรงแรมชื่อดังอันดับต้นๆของอเมริกา ที่หญิงสาวเรียนจบมา ทอรุ้งก้มหน้านิ่งก่อนที่จะเดินไปยังโซนเล็กๆภายในห้องที่จัดเป็นมุมกาแฟพร้อมกับเสียงตอบรับที่ดังก้องอยู่ในหัวใจ ว่าเธอไม่เคยคิดจะรังเกียจเลยสักนิด ดีใจที่สุดด้วยซ้ำ ที่อย่างน้อยเขายังเอ่ยปากพูดกับเธอใช้งานเธอให้เธอได้ทำอะไรเพื่อเขาบ้างหรือจะดุด่าเธอก็ยังดีกว่านิ่งเงียบไม่มองหน้าอย่างที่ผ่านมา กาแฟหอมกลุ่นถูกนำมาวางไว้ตรงหน้าของเขา ชายหนุ่มก้มมองกาแฟแวบหนึ่งก่อนจะเงยหน้าขึ้นไปมองคนชงที่รอลุ้นผลงานของตัวเองเขายกถ้วยกาแฟขึ้นมาจิบเพียงเล็กน้อย ก่อนจะวางลงบนจานรอง เสียงกริ๊กเพียงเบาๆ แต่ก็ทำให้คนชงตกใจขึ้นมาได้ รสขมไปไปชงมาใหม่ เขาบอกเสียงราบเรียบ มือเรียวยื่นไปยกถ้วยกาแฟ แล้วเดินออกไป ชายหนุ่มชำเลืองมองด้วยหางตาก่อนจะก้มหน้าก้มตาลงอ่านเอกสารบนโต๊ะ เขาไม่ได้เรื่องมากหรือหาทางกลั่นแกล้งเธอแต่อย่างใดแต่เขาชอบกินกาแฟรสอ่อน ไม่ใส่กาแฟเยอะจนเกินไป เพราะเขาห่วงว่ากาแฟที่รสเข้มจัดเกินไปจะทำลายผิวหน้าของเขาให้แก่ก่อนวัย เขาเชื่อผลการวิจัยเสมออะไรที่เกี่ยวกับผิวหน้าหรือผิวกายเขาจะระมัดระวังเป็นพิเศษ กาแฟถูกนำมาวางไว้ตรงหน้าอีกครั้ง ก่อนที่คนชงจะถอยมายืนอยู่ห่างๆรอรับคำสั่งว่าเธอต้องชงถ้วยต่อไปหรือไม่ ชายหนุ่มยกถ้วยกาแฟขึ้นมาจิบเพียงเล็กน้อย แล้ววางลงบนจานรองเขาไม่ว่าอะไรอีกแต่ก้มหน้าก้มตาจดจ่ออยู่กับเอกสารที่กำลังอ่าน หญิงสาวจึงถอยออกมาแล้วไปนั่งตรงที่ของตัวเองเอาโบรชัวร์แคตตาล็อกและเอกสารต่างๆของทางรีสอร์ทขึ้นมาดู ทำตัวเป็นอากาศธาตุที่ลอยวนอยู่ในห้องซึ่งเจ้าของห้องมองไม่เห็น เธอไม่เคยรู้สึกอึดอัดใจเช่นนี้มาก่อน เช่นเดียวกับคนที่อยู่ในห้องเดียวกันเขาก็ไม่เคยรู้สึกอึดอัดใจอะไรเช่นนี้มาก่อน แต่ทำได้แค่อยู่ให้นิ่งที่สุดเพื่อรอเวลา2 สัปดาห์เป็นอย่างน้อยเท่านั้น ที่เขาจะต้องทนรับมือกับความอึดอัดเช่นนี้ก่อนที่จะวางปากกาในมือลงแล้วยกหูโทรศัพท์ขึ้นมา คุณภักจิรามีงานอะไรอีกไหมเอาเข้ามาให้ผมได้เลย เลขานุการสาวใหญ่อายุราว30ปลายๆเดินเข้ามาพร้อมกับแฟ้มเอกสารสีดำ เขาเงยหน้าขึ้นมองคนที่เดินเข้ามา ก่อนจะเลื่อนแฟ้มเอกสารที่วางไว้เข้าหาตัว ท่านรองมีอะไรจะใช้ดิฉันอีกไหมคะ ภักจิราเอ่ยถาม ใคร อ้อ คุณพัก ว่างไหม พาคุณทอรุ้งเขาไปเดินดูบริเวณรีสอร์ทของเราหน่อยก็แล้วกัน แล้วก็พาเขาไปแนะนำกับแผนกต่างๆว่าคุณทอรุ้งเข้ามาทำงานที่นี่ ในตำแหน่งผู้ช่วยรองประธานกรรมการของคีรีธารา พอดีผม ไม่สะดวกจะพาไป อ้อได้สิคะ พักยินดีค่ะ ภัคจิราตอบรับอย่างยินดีก่อนจะหันไปยิ้มให้กับทอรุ้งซึ่งตอนนี้ก็ถือได้ว่าเป็นเจ้านายอีกคนของเธอ แม้จะยังไม่รู้ขอบเขตการทำงานของตำแหน่งผู้ช่วยรองประธานกรรมการฝ่ายบริหารมากนักก็ตาม ทอรุ้งยิ้มให้กับภัคจิราก่อนที่จะลุกขึ้นยืนเตรียมพร้อมที่จะได้ออกไปจากห้องนี้เพื่อหลีกหนีบรรยากาศแสนกดดันที่กำลังจะเข้าสู่สุญญากาศมากขึ้นทุกที งั้นก็ไปกันเถอะค่ะคุณพัก ทอรุ้งเป็นคนเอ่ยขึ้น โดยไม่รอให้ภัคจิราชวนซ้ำ ภัคจิราคือหญิงสาวที่พาเธอมานั่งในห้องนี้ตั้งแต่เมื่อเช้าที่เธอมายืนแก้ๆกังๆอยู่หน้าห้องของรองประธานกรรมการ ภัคจิราคงจำเธอได้จากข่าวเช้าของบิดาเธอกระมังถึงได้ตรงรี่เข้ามาทักตั้งแต่เธอยังไม่ได้แนะนำตัว และพาเธอเข้ามานั่งตรงนี้พร้อมกับบอกว่าท่านประธานสั่งไว้เรียบร้อยแล้ว รองประธานแห่งคีรีธารามองตามสองสาวที่ตอนนี้เดินออกไปด้วยกัน ตอนแรกเขาอยากถามภัคจิราว่าใครบังอาจเข้ามาเปลี่ยนแปลงอะไรมากมายในห้องทำงานของเขา แต่ในเมื่อรู้ดีอยู่แล้วว่าไม่มีใครหน้าไหนกล้าเข้ามาวุ่นวายกับห้องทำงานของเขาแน่ นอกจากประธานกรรมการของคีรีธาราซึ่งตอนนี้คงกำลังหวานชื่นอยู่กับภรรยาสาวสวยและปล่อยให้เขาต้องหน้าชื่นอกตรม รับปัญหาที่โยนมากองไว้ให้ จึงไม่รู้ว่าจะถามเรื่องที่ตัวเองรู้แล้วทำไม ถึงได้เปลี่ยนใจไปบอกให้ภัคจิราพาผู้ช่วยคนใหม่ที่เขาไม่คิดว่าจำเป็นจะต้องมีสักนิด ไปแนะนำให้กับแผนกต่างๆได้รู้จักแทน เพราะอย่างน้อยการเอายายตัวร้ายนี่ออกไปจากห้องของเขาได้สักพักหนึ่ง ให้เขาหายใจหายคอได้โล่งหน่อยก็ยังดี หลังจากบานประตูถูกปิดลงเขาจึงตัดสินใจโทรไปยังประธานใหญ่แห่งคีรีธาราอีกครั้งว่าจะให้เขาทำอย่างไรกับผู้หญิงที่เพิ่งจะเดินออกไปจากห้องเพราะจริงๆแล้วเขายังไม่ได้ขาดคนเลยสักนิด เขามีเพียงภัคจิราที่ทำงานอยู่ตรงนี้ก็สามารถช่วยงานเขาได้อย่างสบายอยู่แล้ว ไม่ได้จำเป็นต้องมีตำแหน่งนี้เพิ่มขึ้นให้สิ้นเปลืองงบประมาณแม้แต่น้อยส่วนที่คีรีธาราแกรนด์เขามีเลขานุการชายที่ไว้วางใจได้คอยดูแล และรับคำสั่งของเขา และผู้ช่วยรองประธานกรรมการฝ่ายบริหารนี่เขาจะเอามาทำไมอีก นายก็มอบหมายงานเท่าที่เขาจะทำได้ให้เขารับผิดชอบไปสิ คือคำตอบของคำถามที่ประธานใหญ่แห่งคีรีธาราตอบกลับมา เอาเป็นว่าคุณอนุญาตให้น้องสาวของคุณทำอะไรก็ได้ตามคำสั่งผมใช่ไหม ถามกลับไปด้วยน้ำเสียงเจือหงุดหงิดอย่างที่คนปลายสายสัมผัสได้ เขาก็น้องสาวนายด้วยนั่นละ่ะ นายก็น้องชายฉัน เขาก็น้องสาวฉัน นายคิดดูดีๆแล้วกันชานนท์ ว่าจะทำยังไงให้พี่ชายของนายสบายใจ เลิกงอแงได้แล้ว แค่นี้ก่อนล่ะ คุณฝนหลับอยู่ ฉันไม่อยากคุยกับนายนาน เดี๋ยวจะทำให้เขาตื่น เขาอยากตะโกนใส่ว่ายายนั่นไม่ใช่น้องสาวของเขา แต่ไม่สามารถจะทำได้ ในเมื่อคนที่เพิ่งวางสายไปนั้น มีบุญคุณกับเขาอย่างใหญ่หลวงนัก หากวลิตไม่ส่งเสียให้เขาเรียนจบมหาวิทยาลัย หลังจากบิดามารดาเสียชีวิตไปพร้อมกัน แถมยังให้ไปเรียนต่อการโรงแรมที่สวิตเซอร์แลนด์ต่ออีก จนจบปริญญาโท เมื่อเรียนจบมาก็ยังให้เขาถือหุ้นที่คีรีธาราอีก 20% โดยที่เขาไม่ได้ออกเงินมาลงทุนแม้แต่บาทเดียว เพียงแค่สัญญาปากเปล่าว่าจะช่วยกันผลักดันคีรีธาราให้เติบโตเร็วที่สุดเท่านั้น วริศดูแลเขาไม่ต่างจากน้องชายคนหนึ่ง ทั้งที่ไม่ได้มีความผูกพันกันทางสายเลือดแม้แต่น้อย เขาจะมีวันนี้ได้อีกไหม ถ้าไม่มีผู้ชายคนนี้ ผู้ชายที่คอยประคบประหงมเขา จนทำให้เขายังรู้สึกเหมือนเป็นน้องคนเล็กที่เอาแต่ใจอยู่แบบนี้ ฉันมีส่วนทำให้พ่อแม่นายต้องตาย ถ้าเขาไม่ไปดูฉันแข่งขันกอล์ฟก็คงไม่เกิดเหตุการณ์วันนั้น และคนที่เขาต้องการจะสังหารก็คือพ่อของฉัน พ่อแม่ของนายก็แค่นกคู่หนึ่งที่บินไปเข้าทางกระสุนปืนของเขาพอดี จึงเป็นโอกาสที่เขาฉวยจัดการไปในคราวเดียว ต่อไปนายมาเป็นน้องชายของฉัน ฉันจะทดแทนทุกอย่างให้นายเอง คำพูดของชายหนุ่มที่เพิ่งวางสายโทรศัพท์ไปก่อนหน้านี้ ดังก้องขึ้นในหัวเขาอีกครั้ง คำพูดที่ผู้ชายคนนั้นไม่เคยผิดคำเลยแม้แต่น้อยวริศชดเชยทุกอย่างที่สามารถทำให้ได้ ให้ทุกอย่างที่พี่ชายคนหนึ่งจะทำให้น้อง จนเขาคิดว่าสิ่งที่เขาได้รับมันมากเกินไปเสียด้วยซ้ำ นั่นคือสิ่งที่ทำให้เขาปฏิเสธอะไรไม่ออกอีกแล้ว ได้แต่ทำใจว่าคืนนี้เขาคงจะต้องกลับไปนอนร่วมบ้านเดียวกับเธอ เพราะคงจะไปนอนที่บ้านย่าไม่ได้อีกหลายวัน เนื่องจากเขาทำห้องนอนไหม้ไปเรียบร้อยแล้ว และไม่รู้ว่าเมื่อไหร่ช่างไม้ที่ติดต่อไว้จะเข้ามาซ่อมแซมห้องให้ จะให้เขาทนไปนอนให้ยุงกัดอีกก็คงไม่ไหว เมื่อคิดถึงยุงกัดแล้ว เขาก็เปิดลิ้นชัก หยิบกระจกมาส่องหน้าตัวเอง เอามือลูบดูรอยแดง 2-3 จุด บนใบหน้าอยู่พักหนึ่ง เพื่อจะตัดสินใจว่าไปหาหมอวันนี้เลยดีไหมก่อนที่จะรีบเอากระจกเก็บเมื่อเสียงเคาะประตูดังขึ้น เข้ามา สิ้นเสียงขรึมของเขาประตูห้องก็ถูกเปิดออกเขาถอนหายใจยาวเมื่อเวลาแสนสุขตอนที่ไม่มีเธออยู่ร่วมห้องช่างผ่านไปเร็วเหลือเกินชายหนุ่มยกนาฬิกาข้อมือขึ้นมาดูเที่ยงแล้วคุณจะออกไปหาอะไรกินก็ตามสบายนะ เขาพูดลอยๆโดยไม่ได้เงยหน้าขึ้นไปมองคนที่เดินตัวลีบไปนั่งที่โต๊ะของตัวเอง หญิงสาวหันไปมองคนที่นั่งเซ็นเอกสารอยู่ที่โต๊ะตัวใหญ่ ท่าทางของเขานิ่งเงียบเคร่งขรึมจนดูน่าเกรงขาม เขาไม่เหมือนพี่ชานนท์ตัวสูงโย่งที่แสนสดใสร่าเริงอย่างที่เธอเคยเห็นเมื่อ10 กว่าปีก่อนเลยแม้แต่น้อย ตอนนี้เขาดูแข็งแรงล่ำสันและสง่าผ่าเผยมีเพียงผิวพรรณของเขาที่ยังดูขาวเนียนละเอียดเหมือนช่วงวัยรุ่นแต่เธอจำได้ว่าตอนนั้นเธอเคยเห็นเขามีผื่นที่แก้มทั้งสองข้างอยู่เสมอ แต่ตอนนี้ใบหน้าของเขาเกลี้ยงเกลา ไม่มีร่องรอยเหล่านั้นอยู่แล้ว ผมดำขลับของเขา ตัดแบบรองทรง จัดแต่งด้วยเจลจนอยู่ทรงดูทันสมัย คิ้วเข้มของเขาขมวดมุ่นเมื่อหยิบเอกสารอีกแฟ้มหนึ่งไปเปรียบเทียบกับอีกแฟ้มหนึ่ง ก็จะหยิบโพสต์อิทแผ่นเล็กๆบนโต๊ะแล้วเขียนโน้ตย่อรายละเอียดเล็กน้อยลงไปในนั้น ก่อนจะแปะลงไปในแผ่นกระดาษของอีกแฟ้มหนึ่งแล้วเปิดกระดาษแผ่นถัดไปในแฟ้มเดิม นิ้วชี้ของเขาแตะลงบนจมูกโด่งเป็นสันของตัวเองแล้วหลับตาเหมือนคิดอะไรบางอย่าง ก่อนจะลืมตาขึ้นแล้วเขียนบางอย่างลงไปในกระดาษแผ่นนั้น แล้วพลิกเปิดอีกแผ่น ริมฝีปากหยักได้รูปของเขาเม้มเป็นเส้นตรงก่อนจะคลายออกเหมือนเดิมเมื่อเซ็นเอกสารในแฟ้มนั้น แล้วยกขึ้นไปซ้อนกับอีกแฟ้มหนึ่ง ตอนนี้เขายังมีลักยิ้มเหมือนตอนเด็กๆอยู่ไหม หญิงสาวถามตัวเองในใจ เพราะตั้งแต่เธอเจอหน้าเขาเธอยังไม่เคยเห็นเขายิ้มเลยสักครั้ง เมื่อไหร่นะที่เขาจะยิ้มให้เธอเหมือนเดิมให้เธอได้เห็นรอยลักยิ้ม และดวงตาที่สุกสกาวเหมือนดาวระยิบระยับอยู่บนท้องฟ้าอย่างที่เธอเคยเห็นหน้าผมมีอะไรติดอยู่หรือครับคุณทอรุ้ง เสียงขรึมถามมาทำให้คนที่กำลังหลงอยู่ในจินตนาการของตัวเองสะดุ้งเฮือก เปล่าค่ะ ผมเห็นคุณมองผม คือน้อง รุ้ง ดิฉันค่ะดิฉันจะถามว่า คุณหิวไหมคะ จะไปกินข้าวด้วยกันไหมคะ หญิงสาวตอบตะกุกตะกักกัดฟันชวนให้เขาไปด้วยกันอย่างน้อยให้เธอได้มีเวลาอยู่ใกล้เขาให้รู้ว่าเธอไม่ได้คิดร้ายอะไรอย่างที่เขานึกเกลียดชัง ผมคิดว่าคุณคงกินข้าวกับผมไม่อร่อยนักหรอก คุณไปกินกับคุณภักจิราเถอะ สั่งไก่อบไวน์แดงใส่ไวน์แดงน้อยๆมาให้ผมที่หนึ่งก็แล้วกัน อ้อให้เขาลอกหนังไก่ออกให้หมดด้วยนะเพราะผมกินอาหารคลีน เอาผัดกะเพรากุ้งแต่ไม่ต้องใส่ใบกะเพราอีกจาน แล้วก็ไม่ต้องใส่น้ำตาล บอกเขาให้เอาเปลือกกุ้งออกให้หมดที่หางกุ้งก็ไม่ต้องมี ผมไม่ชอบกินของที่ต้องแกะเปลือก เอาต้มยำอีกที่หนึ่งก็แล้วกันต้มยำปลากระพงน้ำใสไม่ใส่ผักชีฝรั่งผมไม่ชอบกลิ่นมันขอเปรี้ยวๆไม่เค็มไม่เผ็ดแล้วให้เขาเอาก้างออกให้หมดด้วย อ้อเอาข้าวเปล่าจานหนึ่งขอเป็นข้าวสีนิลก็แล้วกัน ถ้า ทวนอีกทีได้ไหมคะ คนรับคำสั่งยืนอึ้ง คุณจำอะไรได้บ้าง เขาเงยหน้าขึ้นมาถาม คุณสั่งไก่อบไวน์แดงใส่ไวน์แดงน้อยๆไม่เอาหนังผัดกะเพรากุ้งไม่ใส่ใบกะเพราไม่เอาเปลือกต้มยำปลากระพงไม่เอาผักชีฝรั่งไม่เค็มไม่เผ็ดไม่เอาก้าง และข้าวสีนิลค่ะ ก็ตามนั้นล่ะ จำรายละเอียดได้ไม่หมดก็ไม่เป็นไร บอกว่าผมสั่งเชฟเขารู้ดีว่าผมกินแบบไหนแล้วก็ให้เขาเอามาส่งที่ห้องนี้ บอกมาเสียงเรียบๆหญิงสาวถอนหายใจ อดนึกเอาเองไม่ได้ว่าทำไมไม่บอกแบบนี้ตั้งแต่ทีแรก เธอเพิ่งรู้ว่าเขาเป็นผู้ชายที่มีรายละเอียดยิบย่อยเยอะแยะขนาดนี้ไอ้โน่นก็ไม่เอาไอ้นี่ก็ไม่เอาถ้าเป็นคนอื่นเธอคงจะถามไปแล้วว่าไม่กินจะดีกว่าไหม แต่สำหรับผู้ชายคนนี้ต่อให้เขาเรื่องเยอะกว่านี้อีกร้อยเท่าเธอก็ยินดีจะทน ทอรุ้งออกไปรับประทานอาหารเที่ยงกับภักจิราที่ร้านอาหารของรีสอร์ทซึ่งในรีสอร์ทจะมีส่วนของ canteen สำหรับพนักงานและส่วนของห้องอาหารสำหรับผู้บริหารหญิงสาวบอกรายละเอียดที่รองประธานของคีรีธาราต้องการให้ภักจิราไปจัดการให้ ซึ่งเลขานุการสาวของเขารู้ดีอยู่แล้วถึงความเรื่องเยอะในด้านอาหารการกินของคนเป็นเจ้านาย จึงช่วยจัดการไปสั่งอาหารตามรายการที่ทอรุ้งรับคำสั่งมา ก็จะเดินยิ้มหน้าระรื่นกลับมาหาทอรุ้งซึ่งนั่งรออยู่ก่อนแล้ว มีอะไรหรือคะพี่ภักจิราเดินยิ้มหน้าบานมาเชียว ทอรุ้งเอ่ยถามเมื่อเลขาสาวสวยเดินมานั่งบนเก้าอี้หนังบุนวมสีน้ำตาลเข้มที่อยู่ตรงข้าม ภักจิรานั่งลงเรียบร้อยก่อนจะตอบคำถาม เปล่าค่ะแค่แฟนพี่ชมว่าวันนี้พี่แต่งตัวสวย ภักจิรายิ้มน้อยยิ้มใหญ่แก้มแดงระเรื่อดวงตาหวานฉ่ำอย่างรู้สึกได้ แฟนพี่ภักกีราใครหรือคะ ทอรุ้งเอ่ยถามพลางกวาดสายตามองไปทั่วบริเวณแต่ไม่มีผู้ชายคนไหนสักคนที่น่าจะเป็นแฟนของเลขานุการคนสวยที่นั่งอยู่ตรงหน้าเธอ ก็ เชฟพานุไงคะ คือเราจะแต่งงานกันเร็วๆนี้ค่ะ เขาเพิ่งจะขอพี่พักแต่งงานเมื่อวานนี้เองค่ะคุณรุ้ง ตอบพลางบิดตัวไปมาจนตัวแทบจะเป็นเกลียว ดวงตาฉายแววมีความสุขจนหญิงสาวตรงหน้าอดอิจฉาไม่ได้การที่ได้แต่งงานกับคนที่ตัวเองรักช่างดูมีความสุขเสียเหลือเกิน จริงหรือคะ รุ้งดีใจด้วยนะคะพี่พัก ตั้งแต่รุ้งมาอยู่ที่นี่ข่าวนี้เป็นข่าวดีข่าวแรกที่รุ้งได้รับเลยค่ะ แต่เชฟพานุคนไหนคะ หญิงสาวสอดสายสายตามองหาเนื่องจากเป็นครัวแบบเปิดซึ่งทุกคนสามารถมองเห็นเชฟที่กำลังปรุงอาหารได้ชัดเจน คนที่สามนับจากซ้ายมือค่ะ คนที่สูงที่สุดนั่นล่ะ ภักกีราชี้ตำแหน่งให้ ทอรุ้งมองตามแล้วสะดุดอยู่ที่ชายหนุ่มร่างสูงผิวเข้มแต่หน้าตาคมสันทีเดียว หล่อด้วยนะคะพี่พัก รุ้งคิดว่าพี่พักจะชอบผู้ชายสไตล์ท่านรองประธานเสียอีกเห็นบอกรุ้งว่าทำงานกับท่านรองมาหลายปีทอรุ้งว่ายิ้มยิ้มเพราะหญิงสาวที่นั่งอยู่ตรงหน้าของเธอก็สวยเฉียวไม่ใช่เล่นน่าจะชอบชายหนุ่มที่ดูเนียบตั้งแต่หัวจรดเท้าแบบเดียวกับคนเป็นเจ้านายถึงทำงานอยู่ด้วยกันมาได้นานตั้งหลายปี แต่คนฝั่งตรงข้ามกลับโบกมือยิกยิกพลางว่าโอ๊ยไม่ไหวค่ะไม่ไหวท่านรองน่ะเก็บไว้ดูเป็นอาหารตาก็สดชื่นดีหรอกนะคะแต่ถ้าให้เป็นสามีพี่พักไม่ไหวแน่ค่ะเพราะไม่ถนัดเอาใจใครพี่ชอบผู้ชายที่ทำอาหารเป็นเอาใจเก่งเชฟพานุเขาเก่งเรื่องในครัวส่วนพี่ไม่เป็นอะไรสักอย่างเก่งแต่งานนอกบ้านถ้าได้สามีแบบท่านรองพี่ว่าคงอยู่ด้วยกันไม่ทันข้ามวันหรอกค่ะ เป็นต้องได้เลิกกัน ทอรุ้งหัวเราะคิก เพราะแค่รายการอาหารที่สั่งมาเมื่อสักครู่นี้ก็ทำให้เธอเข้าใจสิ่งที่ภักกีราพูดมาได้ทั้งหมดอย่างทะลุปลุกโปร่งก่อนจะเอ่ยถาม แล้วท่านรองไม่มีแฟนหรือคะพี่พัก เขาก็มีมีเลิกเลิกนั่นแหละไม่จริงจังกับใครสักคนพูดง่ายๆก็คือคงไม่มีผู้หญิงคนไหนทนเธอได้มั้งคะ เอาแต่ใจตัวเองเป็นที่หนึ่งระเบียบจัดเป็นที่หนึ่งถ้าลองโมโหขึ้นมาใครก็เอาไม่อยู่ค่ะ มีแต่ท่านประธานเท่านั้นล่ะค่ะที่รับมือได้แต่พอเธออารมณ์ดีนะคะ ก็น่ารักเป็นที่หนึ่งเลยค่ะคุณรุ้งต้องอยู่นานๆและจะรู้ว่าเธอเป็นยังไงถึงยังไม่มีแฟนเป็นตัวเป็นตนสักที ภักจิราพูดยิ้มยิ้มพลางมองหญิงสาวร่างบางใบหน้าหวานฉ่ำตรงหน้า ที่ดูดูแล้วก็น่าจะอยู่ในข่ายของสเปคเจ้านายเธออยู่เหมือนกัน เพราะมีหญิงสาวหลายคนที่คนเป็นเจ้านายพามาเที่ยวเล่นที่นี่ ก็มีรูปร่างหน้าตาแบบเดียวกันนี้ถ้าหญิงสาวเหล่านั้นล้วนแต่เป็นบรรดาลูกท่านหลานเธอ ที่ไม่ค่อยเอาใจใส่เรื่องงานการสักเท่าไหร่เอาแต่เที่ยวสนุกไปวันๆเพราะต่างก็ร่ำรวยเหลือกินเหลือใช้กันทั้งนั้น ในขณะที่เจ้านายของเธอ เอาเรื่องงานมาเป็นใหญ่เสมอ จึงเป็นเหตุผลหนึ่งที่ต้องเลิกรากับหญิงสาวเหล่านั้นอยู่เป็นประจำ และเธอก็ไม่เคยเห็นเจ้านายของเธอ มีทีท่าเหมือนคนอกหักแต่อย่างใด ค่ะจบบทที่ 4 แล้วนะคะ พี่ชานนท์เป็นคนรายละเอียดเยอะอย่างนี้นี่เอง ต่อไปเราก็มาลุ้นกันต่อนะคะว่า ทั้งสองคนเขาจะดีต่อกันได้เมื่อไหร่ เอาเป็นว่าตอนนี้ใครติดตามฟังอยู่บ้างคะ อยากจะขอคนละ1คอมเมนต์เป็นกำลังใจค่ะ ส่วนหนังสือเรื่องในวันที่รุ้งทอแสงทิพยังมีขายนะคะ ติดต่อได้ที่เพจทิพย์ทิวาได้เลยค่ะ ในส่วนของอีบุ๊กก็ดาวน์โหลดได้ที่ mebmarket.com นะคะ ใครที่เพิ่งเข้ามา ทิพย์ก็ฝากกดไลค์กดแชร์และกดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปตอนต่อไปด้วยนะคะ ขอบคุณทุกคนมากๆค่ะ